สิ่งที่กุ๊กจะอธิบายมันจะมีสี่อันนี้ อันนี้กูไม่ได้ใช้ อันนี้กูไม่ได้ใช้นะคะ Buy Limit Sell Limit Buy Stop Sell Stop คืออะไร Buy Limit เหมือนเป็นการตั้งรอซื้อ ตั้งรอรองอะตั้งรอรองความหมายคืออะไร สมมุติทองคำอยู่ อยู่ที่ราคา สามพันหกร้อยยี่สิบ แล้วเราอะส่งคำสั่ง Buy Limit Buy Limit นั่นมันหมายความว่าเราอะจะตั้งรอสำหรับการเล่นลองทองคำที่ราคาที่เราอยากจะกำหนด เช่น สมมติเรามองว่า สามพันหกร้อยยี่สิบ เราไม่อยากจะไล่ เราอยากจะย่อลอง การย่อลองของเราเราไปวัดแนวเป้าจาก Fibo จากอะไรในเชิงกราฟแล้ว แล้วเรามองว่า สามพันหกร้อยสิบ เป็นแนวที่เราคิดว่าถ้าย่อลงมาเราจะรับ Buy Limit อะเอาไว้ทำแบบนั้นนะคะ เอาไว้ตั้งละตั้งตั้งตามราคาที่เราอยากจะได้ ซึ่งมันจะเป็นกรณีที่เราจะรอมันย่อลงมานั่นแหละนะคะ เราก็จะใส่ สามหกหนึ่งศูนย์ มันเหมือนกับว่าความหมายคือเราจะเอา limit ราคาที่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราส่งคำสั่งด้วย Buy Limit ไปแล้วปุ๊บนั้น จากหน้านี้มันให้เราเลือกใช่ป่ะ เราจะเอา Buy Limit เราเอา Sell Limit เรา Buy Stop Sell Stop ถ้าเรากดที่ Buy Limit ไปปุ๊บ มันจะขึ้นให้เราเลือกว่าเราจะใส่ เราจะ Buy Limit อะที่ตรงไหน เอาราคาไหน เอาราคาเบอร์ไหน เช่น สมมติเราเอา สามหกหนึ่งศูนย์ เราใส่เข้าไป ถ้าข้อดีของการเทรดตลาดต่างประเทศอะคือ เขาจะให้เราใส่ Stop Loss กับ Take Profit อะตั้งแต่ต้นเลยค่ะ แปลว่าเราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเราจะ Stop Loss ตรงไหน แต่เราไม่ใส่ก็ได้นะ การมีให้ใส่อะคือเราบางทีเราต้องคิดไว้เลยอะว่าเราจะ stop ตรงไหน เช่น สมมุติเราจะรับตรงเนี้ย เรา stop สามหกศูนย์ห้า เราก็ใส่เข้าไป เราจะ take profit สามหกสองศูนย์ เราก็ใส่เข้าไป แล้วเราสามารถ place order มันจะตั้งให้เราสามอันนั้นเลย อันนี้คือปริมาณ ปริมาณการเทรดนะคะ ปริมาณจะเทรดเท่าไหร่ใส่ตรงนี้ สิ่งนี้คือ Buy Limit ส่วน Sell Limit ก็เหมือนกับ Buy Limit แต่เป็นการเล่นลงอ่ะ การเล่นลงแบบตั้งรอในเชิงของกราฟมันก็จะเป็น feel นี้ ตลาดเป็นขาลง สมมติมันลงมา สามพันห้าร้อย เราอยากเล่น short เรารอมันเด้งขึ้นมา เราจะรอให้มันเด้งขึ้นมาที่แนวนี้ เราก็ตั้งไว้ว่าเราจะตั้งขายที่ สามห้าห้าศูนย์ อย่างเงี้ย ถ้ามันเด้งขึ้นมา แมตช์ จะเป็นการเปิด short ลงไป อันนี้คือ Sell Limit เราก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ Sell Limit ใส่ Stop Loss ใส่ Take Profit เข้าไป ก็จะเหมือนกับตรงนี้แหละ แต่ว่าถ้าเราเลือก Sell Limit ตรงนี้ก็จะเป็น Sell Limit นึกออกไหมง่ายๆ Sell Limit ทีนี้ไอ้หน้าเนี้ยเราสามารถเทรดอย่างอื่นได้นะ สมมุติเรากดตรงเนี้ย แล้วเราเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์อื่นอ่ะก็ได้เหมือนกัน ทันนะคะ ประมาณนี้นะ